สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review ช่องที่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลกอย่างละเอียดและน่าสนใจ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสกูตเตอร์สุดหรูที่หลายคนรอคอยจาก Yamaha กับรุ่น สองพันยี่สิบหก Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีม่วงใหม่สุดโดดเด่น ซึ่งบอกได้เลยว่านี่คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์ ความประหยัดและเทคโนโลยีที่ลงตัวที่สุดคันหนึ่งในปีนี้ ก่อนเริ่มชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง WA Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวใหม่จากเรา เมื่อมองครั้งแรก Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก ดึงดูดสายตาทันทีด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหรา เรียบลื่นและมีสไตล์เฉพาะตัวสีม่วงเมทัลลิกใหม่ที่ Yamaha เลือกใช้ให้ความรู้สึกหรูหราและมีรสนิยม มันดูเรียบหรูแต่ก็แฝงไปด้วยความโดดเด่น เหมาะกับคนที่อยากให้สกูตเตอร์ของตัวเองสะท้อนบุคลิกที่มีเอกลักษณ์ ด้านหน้า Yamaha ปรับดีไซน์ไฟหน้าใหม่แบบเลดเต็มระบบที่ให้ลำแสงกว้างและสว่างมากขึ้น ตัวกรอบไฟทรงเพชรดูมีมิติและหรูหราขึ้นกว่าเดิม พร้อมด้วยไฟ Daytime Running Light ที่ขอบรอบๆเพิ่มความล้ำสมัยได้อย่างลงตัว กระจังหน้าและบังโคลนถูกออกแบบให้โค้งมนต่อเนื่องเข้ากับเส้นสายด้านข้างของตัวรถ ดูเนียนตาและมีความต่อเนื่องทุกมุมมอง ไฟเลี้ยวถูกติดตั้งอย่างเรียบหรู ส่วนโครเมียมตกแต่งก็ใช้ในระดับที่พอดี ไม่เยอะเกินไปแต่ช่วยเพิ่มความพรีเมียมให้กับภาพรวมได้อย่างดี เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่าตัวถังของ Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีขนาดกระทัดรัดแต่สมส่วนสัดส่วนของรถถูกออกแบบมาอย่างลงตัว เพื่อให้ขับขี่ง่ายและคล่องตัว เหมาะทั้งกับวัยรุ่นคนทำงานหรือผู้หญิงที่ชอบรถขนาดเล็กแต่ดูดีมีสไตล์ เบาะนั่งของ Yamaha Fino รุ่นใหม่นี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น ตัวเบาะถูกออกแบบให้มีสองโทนสีพร้อมลายเย็บที่ให้ความรู้สึกหรูหรา พื้นที่เบาะกว้างและนุ่มสบายมาก นั่งได้นานไม่เมื่อยทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนเบาะมีความสูงประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะกับผู้ขับขี่ทุกความสูง แม้แต่ผู้หญิงก็สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ ถ้านั่งขับเป็นธรรมชาติเอนหลังพอดีและให้ความรู้สึกผ่อนคลายตลอดการขับขี่ ส่วนท้ายของตัวรถก็ดูมีเอกลักษณ์ไม่แพ้ด้านหน้า ไฟท้ายแบบเลดทรงเพรียวให้ความรู้สึกทันสมัยและดูดีเมื่อมองจากด้านหลัง มือจับท้ายรถออกแบบให้เรียบและแข็งแรง เข้ากับเส้นสายของตัวรถได้อย่างลงตัว ทุกส่วนของ Fino ใหม่สะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดของ Yamaha ที่ต้องการให้รถคันนี้สมบูรณ์ทั้งดีไซน์และการใช้งาน ในด้านสมรรถนะ Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Blue Core ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดและความนุ่มนวล เครื่องยนต์ตัวนี้ให้กำลังประมาณ เก้า แรงม้าพร้อมแรงบิดที่มาอย่างต่อเนื่อง ทำให้การขับขี่ในเมืองสนุกและมั่นใจ ระบบ Blue Core เทคโนโลยีของ Yamaha ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เงียบขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและปล่อยมลพิษน้อยลง เมื่อบิดคันเร่งจะสัมผัสได้ถึงความเบาและความฉับไว รถตอบสนองทันใจเหมาะมากสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องเร่งและเบรกบ่อย ด้วยน้ำหนักเพียงประมาณ เก้าสิบแปด กิโลกรัมทำให้การควบคุมรถเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะจอดในที่แคบหรือเลี้ยวในซอยแคบก็ทำได้อย่างคล่องตัว เสียงเครื่องยนต์ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ถูกปรับให้เงียบและนุ่มกว่าเดิม การสั่นสะเทือนลดลงอย่างชัดเจน ระบบเกียร์แบบ ซี วี ที ถูกจูนมาอย่างดีทำให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่นต่อเนื่อง เหมาะทั้งกับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะสั้นนอกเมือง ด้านความประหยัดน้ำมัน Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยังคงเป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่คุ้มค่าที่สุด โดยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ถึง ห้าสิบถึงห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีมากสำหรับเครื่องยนต์ขนาดนี้ ระบบหัวฉีดอัจฉริยะช่วยปรับอัตราการจ่ายน้ำมันให้เหมาะสมตามสภาพอากาศและความสูงของพื้นที่ ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ดีทุกสภาพแวดล้อม ระบบกันสะเทือนของ Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันโดยใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโกปิกและโช้คหลังแบบ unit swing ให้ความรู้สึกนุ่มนวลแต่มั่นคงเวลาเจอถนนขรุขระ รถสามารถซับแรงสะเทือนได้ดีและยังคงความนิ่งเวลาขับขี่ด้วยความเร็ว ระบบเฟรมของรถแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ช่วยให้ควบคุมง่ายและให้ความมั่นใจในทุกโค้ง ล้ออัลลอยขนาด สิบสี่ นิ้วช่วยเพิ่มเสถียรภาพและการยึดเกาะถนนได้ดีกว่ารุ่นก่อน หน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกระบบเบรกทำงานสมดุลและตอบสนองได้ดี ให้ความมั่นใจแม้ต้องเบรกกระทันหันยามาฮ่ายังติดตั้งระบบเบรก CBS Combined Braking System เพื่อช่วยกระจายแรงเบรกทั้งล้อหน้าและหลัง ทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในส่วนของฟังก์ชันและเทคโนโลยี Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงผลความเร็วระยะทางระดับน้ำมันและการแจ้งเตือนบำรุงรักษาอย่างครบถ้วน หน้าจอชัดเจนแม้ในที่แสงจ้ามีระบบกุญแจอัจฉริยะ Smart Key System ที่สามารถสตาร์ทรถปลดล็อกเบาะหรือหาตำแหน่งรถได้ด้วยรีโมทเพียงอันเดียว ใต้เบาะยังมีพื้นที่เก็บของกว้างพอสำหรับหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบ และยังเหลือที่สำหรับเก็บของอื่นๆ อีกพร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี สำหรับผู้ที่ต้องการชาร์จโทรศัพท์หรือใช้นำทางขณะขับขี่ จุดเติมน้ำมันก็อยู่ตำแหน่งที่สะดวก ไม่ต้องเปิดเบาะทุกครั้งเวลาจะเติม ในด้านความสบายยามาฮ่าออกแบบพื้นที่วางเท้าให้กว้างและเรียบ ใช้งานสะดวกสามารถวางกระเป๋าได้ด้วยแฮนด์จับอยู่ในตำแหน่งพอดีทำให้บังคับรถได้ง่ายกระจกมองหลังก็ให้มุมมองชัดเจนและไม่สั่นขณะขับขี่ ทุกปุ่มควบคุมถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย วัสดุประกอบและงานประกอบมีคุณภาพสูงสมกับชื่อยามาฮ่าสำหรับเรื่องความปลอดภัย Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้แสงไฟที่สว่างมากทั้งไฟหน้าและไฟท้าย เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืน ตัวถังและชิ้นส่วนต่างๆประกอบแน่นหนาไม่มีเสียงสั่นหรือหลวมให้รำคาญใจ รถให้ความรู้สึกแข็งแรงและมั่นใจทุกครั้งที่ได้ขี่ สีม่วงใหม่ที่ยามาฮ่าใช้ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มีชื่อเรียกว่า Royal Violet เป็นสีที่ให้ความรู้สึกหรูหราและลึกลับในเวลาเดียวกัน เงาเมทัลลิกของสีนี้จะเปลี่ยนไปตามมุมของแสง ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะขับตอนกลางวันหรือกลางคืนก็สวยสะดุดตา สีนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการความแตกต่างและสไตล์เฉพาะตัว Yamaha ยังมีสีอื่นให้เลือกหลายสีในรุ่นนี้ แต่สีม่วงคือเฉดที่โดดเด่นที่สุดและสะท้อนความพรีเมียมของ Fino ได้ดีที่สุดถือเป็นสีที่แสดงถึงความหรูหราและความมั่นใจได้อย่างชัดเจน ในเรื่องขององค์การดูแลรักษา Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยังคงขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและง่ายต่อการบำรุงรักษา เครื่องยนต์มีความเสถียรสูงใช้งานได้นานโดยไม่ต้องซ่อมบ่อย ศูนย์บริการ Yamaha ในประเทศไทยก็มีอยู่ทั่วไปทำให้หาศูนย์ซ่อมและอะไหล่แท้ได้สะดวก ระบบ Blue Core ยังช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ทำให้รถอยู่กับคุณได้นานยิ่งขึ้น ด้วยน้ำหนักรถที่เบาและการออกแบบที่เน้นความทนทาน ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาระยะยาวจึงต่ำมาก เหมาะกับผู้ใช้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาคนทำงานหรือผู้หญิงที่ต้องการสกูตเตอร์ใช้งานประจำวัน ในประเทศไทย Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะมีราคาประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วแต่สีและรุ่นย่อย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งดีไซน์ที่หรูหราเทคโนโลยีทันสมัยและความประหยัดน้ำมันในระดับยอดเยี่ยม เมื่อได้ลองขี่จริงๆ Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกเบาคล่องตัวและขับสนุกมากการเร่งความเร็วเป็นไปอย่างนุ่มนวล เบรกดีควบคุมง่าย แม้ต้องขับบนถนนในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นก็ยังรู้สึกสบาย มั่นใจและควบคุมได้อย่างมีเสถียรภาพเหมาะทั้งกับผู้ขับขี่มือใหม่และผู้ที่ขับขี่เป็นประจำทุกวัน ท้ายที่สุด Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก สีม่วงใหม่นี้เป็นมากกว่าสกูตเตอร์ธรรมดา มันคือสัญลักษณ์ของความหรูความมั่นใจ และความสะดวกสบายบนสองล้อ Yamaha ได้ยกระดับ Fino รุ่นนี้ให้ดูหรูขึ้นขับง่ายขึ้น และมีฟังก์ชันครบมากขึ้นเหมาะกับทุกเพศทุกวัยที่ต้องการสกูตเตอร์ที่ทั้งสวยและใช้งานได้จริง สำหรับใครที่มองหารถสกูตเตอร์ที่ทั้งขี่ง่ายประหยัดน้ำมันดีไซน์สวย และมีฟีเจอร์ครบครัน Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ ขอบคุณทุกคนที่รับชม WA Auto Review อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีดีเกี่ยวกับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปขอให้ทุกคนขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วเจอกันที่ WA Auto Review ครับ